ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ เดือดครับเดือดสงขลาเดือดอีกแล้วครับ เสียงปืนลั่นเทือนทั้งป่ายางเลยครับ เมื่อสักช่วง 9 โมงเช้าวันนี้ มันมีเหตุยิงกันในป่าสวนยางพื้นที่หมู่ 6 ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ ไม่ใช่ถูกยิงคนเดียวครับ แต่ว่าถูกยิงทีเดียวถึง 3 คนเลย เรื่องใหญ่เลยครับ หลังจากที่พันตำรวจเอกบันเทิงเหล่าเจริญ ผู้กำกับการสภ.เมืองสงขลา และก็พันตำรวจเอกดุสิตพรหมศิลป์ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา พร้อมกำลังตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองสงขลา ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา ชุดสืบสวนภาค 9 และก็เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 และก็ทีมกู้ชีพลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ นี่เจ้าหน้าที่ต้องเดินทางเข้าไปในสวนยางครับ แต่ว่าจุดที่ยิงกันนี่อยู่บนถนนคอนกรีตเส้นทางเข้าป่าสวนยาง ทราบว่ามีผู้ถูกยิงถึง 3 คนครับ ประกอบด้วยนายธีรพงศ์อายุ 42 ปี หรือว่าหมู ถูกยิง 2 นัดเข้าบริเวณหน้าอกกระสุนตัดขั้วหัวใจ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ ส่วนอีก 2 คนได้รับบาดเจ็บคือนายประสานหรือหลาวอายุ 65 ปี เป็นพ่อของนายธีรพงศ์ถูกยิงเข้าที่หน้าท้อง 2 นัดอาการสาหัส อีกคนนายวิยากรหรือว่าลุงกรครับอายุ 67 ปี เป็นน้องเขยของนายประสาน ถูกยิงเข้าที่หน้าขา 1 นัด โดยทั้ง 3 คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลา และก็ถูกยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นขนาด 11 มม. ทั้ง 3 คนนะครับ ส่วนคนยิงคือนายบุญมานพอายุ 56 ปี หรือว่าเท่งครับ เป็นอดีตสารวัตรกำนันตำบลเขารูปช้าง หลังก่อเหตุได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไป ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัว น่าจะหนีไปตั้งหลักก่อนครับ บริเวณจุดเกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืน11 มม.ตกอยู่ 3 ปลอก จากเสียงปืนที่ชาวบ้านได้ยินดังโป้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 ง 7 นัดครับ สรุปเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะครับ มาจากเรื่องที่หมามันกัดกันครับทำให้คนที่เป็นเจ้าของหมาไม่พอใจ มีปากเสียงกัน เถียงกันจนยิงกันครับ เริ่มจากหมาของลุงกรหนึ่งในคนเจ็บ ชื่อว่าเจ้าจรวดนี่ครับตัวนี้ที่พาไปเป็นเพื่อนกรีดยางด้วยนะครับ มันลงไปกัดกับหมาของลุงเทง คนยิงที่มีสวนยางอยู่ติดกันครับทีนี้ไม่เฉพาะหมานะครับที่กัดกันพอเจ้าของหมามาคุยกัน มันคุยกันไม่รู้เรื่องครับ ไม่รู้คุยยังไงครับ จนกลายเป็นเรื่องขึ้นมา ทีนี้ลุงกรก็โทรตามลุงหลาวกับหมูลูกชายให้ช่วยขึ้นมาช่วยพูดช่วยเคลียร์ครับ แต่ว่ายังไม่ทันที่จะได้คุยกันเลยครับ ลุงเท้งแกก็ชักปืนออกมายิงทั้ง3คนเลย ทีแรกยิงลุงหลาวก่อน2นัดครับ หมูลูกชายก็กระโดดคร่อมร่างพ่อขวางทางปืนไว้ก็เลยโดนยิงไปด้วย2นัดเข้าหน้าอก หมูเสียชีวิตเลยครับ จากนั้นก็หันปืนไปยิงลุงกรเข้าที่ขาบาดเจ็บ แล้วก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนายสุภริศชัยชาญยุทธผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลเขารูปช้าง เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังนะครับ
ครับ
ว่าคนนึงนั้นก็มาทำสวนอยู่
ครับ
ตัดยางถึงอีกคนนึงนั้นที่ว่าเบื่อเจ็บนั้น
ครับ
ก็ตัดยางอยู่สวนตรงนี้
ครับ
ครับนั่นไงถึงไม่รู้เห็นว่าได้ตลกกันเรื่องไหนหมา
ครับ
มันกวาดกันถึงในเตียงกัน
ครับ ครับ
ถึงว่าพอมาตัวหลังนี่ผมก็ไม่รู้ว่า มาเกิดเหตุกันมันเปื่อครับนั่นแหละแต่เบื้องต้นก็คืออันนั้นเรื่อง
ก่อน
หมามัน
ก่อนเพิ่งหลบก่อนมา
ครับ
ก่อนหน้านี้เขาเคยแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เลยมา
ไม่เคยแจ้งครับ
เพิ่งหลบวันนี้ใช่ไหม
ครับครับนั่นนะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มลุงเท้งคนยิงนะครับ ยังไม่รู้ว่าหนีไปอยู่ที่ไหน และก็ประสานญาติให้ช่วยติดต่อให้เข้ามอบตัวนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมาจบแล้วหนีไปก็เท่านั้นครับ ยิ่งหนีเรื่องก็ยิ่งยุ่งครับ เข้ามอบตัวเองง่ายกว่าครับ ยังว่าครับคนยิงคนนี่ถ้าไม่ใช่มือปืนมันอยู่ไม่ติดตอนยิงอาจจะโมโห แต่ว่าหลังยิงแล้วสติมันมาแล้วบางทีก็อาจจะสติแตกได้เหมือนกันครับ เพราะว่ากลัวและก็ไม่ใช่ว่ายิงคนเดียวนะครับ ยิงทีเดียวถึง3คนทั้งตายทั้งเจ็บ โอ้โห จากเรื่องหมาควัดกันหมากัดกันบานปลายกลายเป็นเรื่องถึงขั้นเจ้าของหมา ยิงกันตายยิงกันเจ็บ และก็แต่ละคนนี่อายุเยอะๆกันแล้วครับ โอ้โห สุดๆจริงๆครับเหตุการณ์นี้ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าคุยกันดีๆ ถ้าคุยกันรู้เรื่อง หมามันไม่รู้เรื่องหรอกครับ ที่คนต้องทะเลาะกันยิงกัน เพราะมาจากเรื่องของมัน
ตาเนียนตัวนึงซึ่งกองเขาวันห้า